สวัสดีครับกับผมมะพร้าวใหญ่นะครับ นี่ครับสายแล้วนี่ก็ตึงเปรี้ยเลยนะครับท่านผู้ชม โอ้โห แน่นอนครับ หลังที่เราปักไว้เมื่อคืนฝนตกตก อากาศดีๆลมพัดเย็นๆนะครับ อ่าสวัสดีครับกับกบมะพร้าวใหญ่นะครับ อืมนี่ครับ โอ้ยสายแล้วตึงเปรี้ยเลยครับ มาดูมาลุ้นกันว่าอะไรจะติด โดเรมอนจะติด หรือ ปูรัดกายปูรัดก้าติดครับ สายเรานี้แน่นอน ตึงเปรี้ยเลยครับ หรือลำไยไหทองคำจะติดครับ อืมหรือดายินโดฟีน มารับชมกันครับ นั่นครับ เราก็ปักอ้าว โอ้โหหลังที่เรามากินนอนข่าวแล้วท่านผู้ชม อือเป็นไงครับ โอ้โห ดูครับไม่ขยับเลยครับ นอนข่าวเลยครับเป็นไงครับ ปักในร่องไอ้นี่ด้วยครับ ที่แท็กมะโคมันเดินครับ โอ้โห เสร็จเลยครับ นอนข่าวเลยท่านผู้ชม โอ้โห ตายนานแล้วครับ อือหือแข็งตึงเลยครับ สวัสดีครับยามเช้าเช้ากับกบมะพร้าวใหญ่นะครับ สวัสดีครับ อืมเราก็ได้ปลาไป ใส่เกลือแล้วครับ นี้ต้องใส่เกลือครับ ให้มันเค็มหน่อย สวัสดีครับ